เอาละครับ ผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกมดราก้อนบอลโดคังนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าอยู่ดีๆก็มาแบบไม่ให้ซุ้งให้เสียงนะครับโอ้โหเปิดเกมมาปุ๊บปั๊บเข้ามาดูกาชานะครับ เจอโอ้โห สุดว่ะ อันนี้ต้องบอกเลยว่าลุงบันแม่งสุดว่ะ ช่วงนี้ต้องบอกว่าแม่ง top form จัดๆเลยนะครับ เจอตู้แบบว่าเรียกว่าเป็นตู้แบบออกมาเพื่อทำลายล้างเพชรเราโดยเฉพาะเลยนะครับ คือแบบ ไม่เหมือนบังคับให้ต้องเปิดอ่ะจริงไหมคือแบบแค่40เม็ดอ่ะ คือแบบมึงต้องเปิดเว้ยอะไรประมาณนี้คือแบบยังไงแม่งคือกะจะเอาเราแน่เลย40เม็ดอ่ะคือแบบ ผมว่าคนก็ต้องเปิดกันหลายคนนะคือแบบ คือถ้าเกิดคนที่ถามว่าเอามาดูก่อนเนี่ยนะว่า ตัวละครในตู้อ่ะมีตัวอะไรบ้างนะครับมาดูกันก่อนเลยต้องบอกเลยว่า เป็นตู้ที่หลอกแดกเพชรจัดๆเลยนะครับตัวแรกก็แบบคือแบบ ตัวแรกมาก็ จะบอกว่าเป็นตู้ที่ไม่น่าเปิด มันก็ไม่ใช่ไงอันนี้มันโกหังนะเว้ยตัว meta เลยนะ คือตอนนี้มันก็ยังคงเป็นถึงนะตัวมันออกมานานแต่ตัวมันก็ยังคงเป็น meta อยู่คือแบบเอาลงทีมไหนก็อร่อยอ่ะเหมือนกับเป็น เขาเรียกว่าอะไรหมูกรอบอะไรอย่างนี้ได้ไหมคือแบบไปใส่อะไรก็อร่อยลงอะไรก็อร่อยไปผัดกับอะไรก็อร่อยคือมันกินได้หมดอะทุกเพศทุกวัยอะไรประมาณเนี้ยคือแบบ <laughs> มันไปทีมไหนมันก็เป็นตัวแบกอ่ะเป็นตัวที่เราไว้ใจมันได้ไม่จะเป็น Super Battle Road Extreme Super Battle Road คือมันไปได้ทุกที่นะครับของเกมนี้ไปได้เกือบหมดเลยคือแบบถ้าเล่นไฮบริดไซยันนะแม่งต้องหยิบมันมาเป็นตัวแรกๆเลยอ่ะคือแบบมันต้องอยู่อ่ะนะครับแล้วผมอาจจะใช้ <laughs> ตรงเลยผมอาจจะใช้เพชรแดงแรกด้วยว่ะเพราะว่าผมก็ยังไม่มีไงนะครับผมคือมันตัวดีโกคูโอ้โหคือแบบ โหดมากโคตรโหดเลยโกคู damage แรงนะครับแต่ก่อนผมชอบสมบัติโกคูเนาะแต่นี้ก็ต้องแบบพอไปเล่นจริงแม่งก็เก่งจริงๆแหละเรื่อง damage นี่ไว้ใจมันได้นะครับแต่ก็ข้อเสียมันที่บอกคือถ้าเราไม่ได้จัด เขาเรียกว่าอะไรลงไปอยู่ในทีมของพวกดราก้อนบอล GT Hero เงี้ยความสามารถในการที่จะเพิ่มพลังป้องกันอะไรพวกนี้ของโกคูมันก็จะน้อยคือแบบมันไม่ได้เป็นตัวแท้งอ่ะ ต้องเข้าใจตำแหน่งของโกคูนะคือโกคูไม่ใช่ตัวแท้งนะครับแต่เป็นตัวที่ทำ damage ได้ถล่มทลายมากทำให้เราผ่านด่านนั้นได้ค่อนข้างไวถ้าเกิดใครได้ดูคลิปพวก ทีมแบบ ทีมไม่ต้องคิดที่ผมชอบทำอ่ะทีมประหยัดสมองอะไรพวกนี้ผมก็จะใช้โกคูพวกนี้เป็นตัว key นะครับเพราะว่า มันยิงตายยิงตายอย่างเดียวเลยเพราะว่า damage มันค่อนข้างที่จะแรงนะใครชอบที่แบบ damage แรงๆวิ่งที5-6 ล้านอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะชอบโกคูตัวนี้นะครับแต่เรื่องพลังป้องกันเนาะอันนี้เราก็ต้องแบบมันก็มีข้อดีข้อเสียแหละคือพลังยิงแรงจริงแต่พลังป้องกันก็น้อยตัวค่อนข้างที่จะเปราะนะครับไม่ค่อยเหมาะที่จะเอาไปรับตีนเนาะก็ปรับตำแหน่งดีๆก็เล่นได้แล้วสำหรับโกคูตัวนี้ เบจิต้า ถ้าไม่นับเบจิต้า6ปีอะแล้วก็เบจิต้าตัวใหม่สีแดงตัวใหม่ของเซิร์ฟ Japan นะผมว่านี่คือหนึ่งในเบจิต้าที่ดีที่สุดนะครับสำหรับผมนะสำหรับผมเองนะคนอื่นอาจจะด่ายังไงก็ได้นะแต่ตัวนี้ผมคิดว่าเป็นตัวละครหนึ่งในเบจิต้าที่ดีที่สุดนะครับ จริงๆผมอยากจะบอกว่า ผมชอบเบจิต้าตัวนี้มากกว่า6ปีอีกนะเอาตรงๆนะคือแบบผมชอบในการที่มันเปลี่ยนลูกแก้วได้กินลูกแก้วแล้วพลังโจมตีแล้วพลังป้องกันเพิ่มได้ผมรู้สึกว่าสำหรับผมเองนะด้วยความคิดส่วนตัวของผมเองผมว่าตัวนี้มันก็ระดับเดียวกันกับ6ปีแต่6ปีก็อาจจะได้เรื่องของการติด critical อะไรแบบนี้นะแต่สำหรับผมส่วนตัวผมชอบที่จะชอบเบจิต้าตัวนี้นะครับมากกว่า6ปีนะหลังจากที่แบบ มีในทีมมาค่อนข้างที่จะชอบมากๆเลยคือครบเครื่องผมให้นิยามเบจิต้าตัวนี้สั้นๆเลยว่าครบเครื่องนะครับไปทีมไหนก็ได้นะครับด้วยความที่ว่าเขาไม่ได้เหมือนกับทางด้านของโกคูไงโกคูมันกินบอลลุงแล้วมันบวกพลังโจมตีเดียวใช่ไหมแต่เบจิต้าบวกพลังป้องกันด้วยอันนี้คือข้อดีของเบจิต้ามากเลยมันอาจจะแบบว่าไม่ได้ damage แรงจ๋าอะไรขนาดนั้นแต่เรื่องพลังป้องกันเนี่ยอันนี้เราไว้ใจได้เลยนะครับเนาะก็ความคิดส่วนตัวผมแล้วกันเนาะ โบแจ็คนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เก่งนะครับผมว่ามีตัวหนึ่งที่แบบน่ามีในทีมมากๆเลยตัวผมยังไม่มีเลยผมเลยไม่สามารถที่จะพูดความสามารถของโบแจ็คได้นะครับแต่โดยรวมผมว่าเก่งนะครับมีความสามารถในการที่จะแปลงร่างด้วยอันนี้ผมมองว่าเนี่ย คีบวก3 attack defense บวกไป180อะโคตรเยอะเลยแล้วก็มีโอกาสที่จะเบิ้ลใช่ไหมแล้วก็กลายเป็นการโจมตีด้วยท่าไม้ตายนะครับก็ เป็นตัวที่ดีอ่ะง่ายๆคือโบแจ็คก็เก่งนะครับฟรีเซอร์นี่เราก็รู้อยู่แล้วว่าตัว stack พลังป้องกันใช้ได้ยังใช้ได้อยู่นะครับไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับบิลนี่แหละจะกากหน่อยบาด็อกยังใช้ได้อยู่นะยังใช้ได้บางด่านอยู่นั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับมีแค่2ตัวที่ดูจะด้อยๆในตู้นะครับก็จะเป็นทางด้านของบิลนะครับอาจจะดูกว่าด้อยกว่าตัวที่มันผ่านมาแล้วก็บาด็อกก็อาจจะดูด้อยกว่าตัวแรกๆหน่อยแต่ก็โดยรวมภาพรวมถ้าเรามองไปที่ภาพรวมของตู้นี้ต้องบอกเลยว่าเป็นตู้ที่แบบมีแต่ตัวเก่งๆคือแค่ตู้นี้มันออกมาเราก็รู้ถึงจุดประสงค์ของลุงบานอยู่แล้วว่าออกมาเพื่อที่ทำการดูดเพชรเราอย่างไงล่ะดูดเพชรเราเพื่อที่ว่า confirm แล้วว่าตู้ต่อไปที่จะมาน่าจะเป็นตู้ที่แบบว่าอลังการงานสร้างเลยอาจจะเป็นโกจิต้าก็ได้เป็นดราก้อนบอลฮีโร่ก็ได้มันอาจจะมาเพื่อที่แบบดึงให้เราต้องไปเติมเพชรเพราะว่าเรามาลงกับตู้นี้หมดนะครับคือเป้าหมายของลุงบานมันชัดเจนอยู่แล้วว่าต้องการให้เรามาเปิดเพื่อเสียเพชรนะครับแน่นอนว่าทุกคนนะต้องเปิดอยู่แล้ว40เม็ดเนาะ ผมเชื่อเลยมันต้องมีคนเปิดอยู่แล้ว40เม็ดน่ะแม่งโคตรล่อตาล่อใจเลยใครมันจะไม่เปิดวะถามจริง40เม็ดอะเนาะก็ นะอย่างว่าถ้าถามว่าควรเปิดไหมตู้นี้สำหรับผมนะสำหรับผมคนเดียวนะผมคิดว่า รอก่อน รอก่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบอย่าเพิ่งรีบมันออกมา40เมตรแม่งก็มีค่านะเว้ย40เมตรอะแล้วเกิดตู้หลักมัน50เราเอา40เมตรได้เปิดตู้หลักนะครับมันอาจจะได้เลยก็ได้ไงเราไม่รู้แต่สำหรับผมใช้คำว่าสถานะคิดว่ารอก่อนรอให้แบบว่าตู้มันค่อยใกล้ไปก็ได้แล้วค่อยเปิดเพราะว่ามันอาจจะมีในส่วนของ ตัวดราก้อนบอลฮีโร่ออกมาโกจิต้ามาจะได้รู้วันที่มันแน่นอนจริงถ้าเกิดมันเป็นดราก้อนบอลฮีโร่ออกมามันเป็นโกจิต้าล่ะเป็นโกจิต้า4กับโกจิต้าบลูอย่างนี้ล่ะกูเอาทำไงชิบหายเปิดตู้นี้หมดแล้วทำไงอะเราไม่เหลือเพชรเลยนุ้ยคุณจะเอาอ่ะคุณจะเลือกอะไรล่ะระหว่างโกฮัง ไอ้พระเอกจอมปลอมเนี่ย <laughs> ไอ้พระเอกจอมปลอมกับโกจิต้า4อ่ะกับโกจิต้าบลูอ่ะสมมติถ้ามันมาจริงอย่างเงี้ยอย่างโกคูแบ็กซูเปอร์ไซย่า3มาเงี้ยจะเปิดจะเลือกอะไรล่ะเอางี้ดีกว่า นะครับผมคุณจะเลือกอะไรล่ะเอาดิก็ดูไปคิดเอาเองนะว่าจะเลือกอะไรเนาะถามว่าจริงๆมันเก่งไหมมันโคตรเก่งเลยนะทั้งโกคูเบจิต้าทั้งแม่ทั้งทุยโกฮังมันเก่งมากๆเลยนะคือมันโคตรเก่งเลยดีกว่านะครับแต่ ผมไม่อยากเชียร์ให้ไปรอตู้ใหม่ก่อน ถามว่าโกจิต้ามาเก่งกว่าโกฮังไหมเก่งกว่าเบจิต้าเก่งกว่าโกคูไหมถามว่าโกจิต้ามันก็อาจจะไม่ได้อาจจะเหลื่อมๆอยู่นิดนึงแต่ก็แบบไม่ได้เก่งมากถึงขนาดนั้นแต่โดยภาพรวมอะโกจิต้ามันเป็นตัวที่คอยที่จะ support ทีมได้ดีกว่านะครับไอตัวพวกนี้เนาะเพราะว่า ไปทีมได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับแล้วก็ องค์ประกอบของทีมค่อนข้างที่จะสมบูรณ์และแถมตัวเองมีความสามารถในการเปลี่ยนลูกแก้วเติมเลือดก็ได้อะไรพวกนี้คือมันประโยชน์มันเยอะโกจิต้าประโยชน์มันเยอะกว่าที่ทุกคนเห็นนะเพราะว่าทุกคนนะยังไม่เคยได้เล่นมันไงเพราะเล่นเซิร์ฟ global อ่ะยังแบบ ยังไม่เคยใช้อ่ะแล้วก็ตีความไปตัวไหนตัวไหนแล้วว่าไม่กดข้ามเนี้ยเดี๋ยวผมจะมีคลิป ทำคลิปของโกจิต้าโดยเฉพาะอีกทีนะเดี๋ยวหาเวลาทำก่อนนะครับผมเห็นแล้วล่ะในกลุ่มเริ่มมีการแบบเป็นเสียงแตกนะข้ามดีไหม <laughs> คือคุณยังไม่มีโกจิต้าคุณยังไม่รู้หรอกว่ามันดีขนาดไหนสำหรับผมว่าโกจิต้าแม่งแบบ god เลยอะประมาณเบจิโต้เลยความเก่งไม่ได้แตกต่างกันมากเลยอะแปลงร่างก็ได้แถมฮิวเลือดดีกว่าเบจิโต้นิดนึงเพราะว่ามันเลือดนิดนึงมันก็ฮิวแล้วมองเห็นถ้าไม่ตาย5 turn นี้ก็พอแล้วเกมสั้นเกมยาวได้หมดแถมบล็อกการโจมตีถ้าไม่ตายด้วยถ้าไม่ตายที่มันเป็นประเภทหมัดอ่ะ นะครับแถมที่สำคัญรู้ไหมอะไร เพลงโคตรเพราะเลยครับ <laughs> แค่นี้แหละเพลงโคตรเพราะเลยเดี๋ยวไปจัดเต็มในคลิปหน้านะครูแค่บอกแค่นี้แหละเพลงโคตรเพราะเลยโกจิต้าสิ่งเดียวที่ทำให้มันดีกว่าตัวอื่น <laughs> เนาะก็เอาไปวนกลับมาตู้นี้ก่อนแม่งลอกเรื่องไปไกลแล้วคืออยากให้ทุกคนนะครับถามว่าเปิดไหมเอาวนกลับมาสรุปอีกรอบนึงถามว่าควรเปิดดีไหมสำหรับตู้นี้ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นหน้าใหม่นะครับที่เพิ่งเล่นเกมนี้แนะนำเชียร์ว่าให้เปิดประมาณสัก2 multi แล้วก็เก็บเพชรหรือถ้ายังไม่รีบนะครับ รอก่อนรอให้มันมีข่าวหลุดทางตู้ฮีโร่หรือว่าเป็นโกจิต้ามาชัวร์แล้วเราค่อยเปิดอีกทีเนาะเอาแบบนี้ดีกว่าคือรอก่อนสถานะคือให้รอก่อนนะถึงเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ก็ยังอยากจะให้รอก่อนนะรอก่อนอีกนิดนึงนะหรือถ้าเซียนจริงก็เปิดไปเลย2 multi พอนะเปิดไปเลย2 multi นะครับเพื่อเผื่อฟุกได้เบจิต้าโกฮังโกคูนี่ก็สบายใจแต่ถ้าไม่ได้มาก็นั่งหงอยไปนะครับผม <laughs> เนาะตัวแต่ส่วนสำหรับคนที่เล่นมานานแล้วอะเพชรค่อนข้างมีจำกัดแล้วซึ่งที่แบบว่าหาไม่ค่อยจะได้แล้วผมก็ยังเชียร์ว่าข้ามแบบสำหรับผมนะคนที่ตัวเยอะแล้วข้ามครับข้ามเลยยังไม่ต้องรีบเลยไม่ต้องเปิดเลยนะถ้าเซียนจริงก็เปิดไว้ได้ multi เดียวแล้วก็พอนะครับผมโอเคนะครับนี่คือความคิดเห็นของผมนะครับสำหรับตู้ ตู้ดักเลยใช้คำว่าตู้ดักเพชรเลยตู้นี้ตู้ดักโคตรน่ากลัวเลยนะเป็นตู้ดักที่แบบว่าอันตรายมากเลยนะความคิดเห็นผมนะครับว่าจะเปิดดีไหมนะก็ไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนผมก็ได้นะครับบางคนอาจจะมองอีกมุมหนึ่งก็ได้ว่าเปิดไปเลยตู้นี้ไม่โคตรดีเลยก็นั่นแหละครับเปิดไปเลยอะไรประมาณนั้นก็ได้เลยนะครับเต็มที่นะครับเพราะว่าเพชรมันเป็นของคุณเองนะคุณตัดสินใจเองได้เลยผมแค่ให้คำแนะนำเท่านั้นเองนะครับก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม